สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอังคารนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มที่ งานก่อนนะคะ งานสำคัญเนาะ อ่ะ ในช่วงนี้ ทุกคนเพศหญิงเพศชาย เพศที่สาม ทุกสาขาอาชีพ จังหวะชีวิตดีๆของคุณกำลังจะมาแล้วนะคะ นะ ในเรื่องงานเนี่ย จะไปได้ดีมากๆเลยค่ะ นะคะ จนคุณรู้สึกเหนื่อยไม่ไหวอะนะ มันแต่คู่แข่งมันก็เยอะนะ นะ ก็มันก็ธรรมดา ธรรมดาที่ว่ามันมันรุ่งซะขนาดนี้นะคะ จังหวะชีวิตดีๆกำลังจะมีขึ้นมา ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัด นะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยหัวหน้างานนะคะ ระวังหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงนะคะ ปากเธอฉึกฉึกเลย นะคะ แต่สำหรับท่านที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นพ่อค้าแม่ขายก็สบายไป แต่ก็ระวังอย่างบอก อย่างที่บอกเอาไว้นะคือ มีคู่แข่งมาก ระวังมีปากเสียงการทะเลาะ อันนี้จะไม่งามดูไม่ดีเลยนะคะ เมตตามหานิยมหายหมดเลย ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ นะ ยึดถือเมตตามหานิยมเอาอะไรเอาไว้ก็จะเสื่อมไปหมดเลย ไม่มีเลย ถ้าเกิดเรื่องทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งตบตีนะพ่อค้าแม่ขายนะ อย่าให้เกิดขึ้นนะ นะ เมตตาคือการให้ นะคะ นะ ส่วนท่านที่ทำงานประจำระวังหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงปากเธอฉึกๆ แต่ในเดือนนี้ แม่คุณมันมาดีมากเลยอะค่ะ คุณได้เดอะซันประกบตัวคุณเลย นี่ตัวคุณเป็นสามไม้เท้านะคะ คุณกำลังมองโลกแห่งอนาคตอยู่ งานที่คุณทำอยู่นั้นดีมากแล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องเตือนเอาไว้คือการใช้ความละเอียดรอบคอบนะคะ บางท่านนี่ คือต้องศึกษาเรื่องกฎหมายด้วยนะ เราจะอยู่ในความไม่รู้ต่อไปไม่ได้แล้ว เราจะต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายอย่างถ่องแท้ นะคะ นะ ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่ใหญ่ของคุณขึ้นมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ใบ แสดงว่าเดือนนี้คุณเฮงสุดๆ ในเรื่องงาน จังหวะดีๆ ที่จะที่คุณจะต้องเปลี่ยนมัน มาถึงแล้ว สำหรับท่านที่เปลี่ยนงาน เออ สำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนงาน เบื่องาน เปลี่ยนได้แล้ว นะ ในเดือนนี้เปลี่ยนได้แล้วนะคะ แต่ ถ้าหากคุณไปสมัครงานใหม่คู่แข่งก็เยอะตามนะ ตามนั้น แต่โอกาสได้มีสูงมากนะคะ โอกาสได้มีสูงมากเลย เนาะ อืม แต่อย่าลืมที่ดิฉันเคยบอกไปแล้วนะคะ อย่าทำงานเพียงอย่างเดียว ให้ทำสองอย่าง นะใช้ความรู้ที่ตัวเองมีอยู่ ประสบการณ์ที่ตัวเองมีอยู่ทำมันลงไป นะคะนะ อ่ะเรามาดูเรื่องสุขภาพดีกว่างานดีขนาดนี้สุขภาพถามหาแน่นอนนะคะ นะสิบดาบขึ้นมาขนาดนี้อย่าละเลยเรื่อง New Normal ในเดือนนี้ นะคะ เพราะว่าอ่า คือมันมีไพ่ไม่ดีขึ้นมาในยุคนี้สมัยนี้โดนหมดนะคะ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะโดนหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ในบางท่านทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันเรื่องงานทั้งงานประจำทั้งพ่อค้าแม่ขายจนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหน้าบวมปูดอะไรอย่างเงี้ย หัวแตกล้างหัวล้างข้างแตกต้องไปเย็บอะไรอย่างเงี้ยระวังนะคะเพราะมันประกบตัวคุณหมดเลยนะนี่คือตัวคุณนะคะนี่คือสิ่งที่มาประกบ นะ แต่ก็อย่างว่าพอมีเรื่องอย่างนี้ปุ๊บ justice ก็ขึ้นมาเลย เห็นไหม แต่ตรงนี้จะทำให้อ่ารอดพ้นได้นะคะอยู่ที่สติปัญญาของคุณนะคะอยู่ที่ความนิ่งความสงบความมี สติของคุณเองแหละทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ ขึ้นอยู่ที่สติ ของคุณเอง นะคะอ่ะ เรามาพูดเรื่องความรักกันก่อนคนโสดในเดือนนี้อยากจะให้คุณ ข้ามไปเลย เพราะว่าในเดือนนี้นี่ถ้าหากคุณพบเจอและคุณปิ๊งถูกใจอ่ะ มัน มันเป็นดวงที่จะต้องมีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งจุกจิกตลอดเวลา นะคะ นะ ถ้าหากคนที่คุณหมายปองเอาไว้แล้วคุณคบหาเขาได้จีบติดอย่างเงี้ย เขาเป็นคนทำงานเก่งอ่ะ อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่ นะคนทำงานเก่งนะคะยิ่งไปกันใหญ่เลย ใจจริงอยากให้คุณข้ามไปเลยแต่ถ้าข้ามไม่ไหวก็หลงเสน่ห์ไปแล้วก็ลุยจีบไปเลยก็ได้แต่ต้องยอมรับมันให้ได้นะคะว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งจุกจิกนู่นนี่นั่นไปหมดเลยเพราะเธอค่อนข้างเจ้าระเบียบเธอและเขาคนนี้ค่อนข้างเจ้าระเบียบนะคะนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของคนที่ มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วก็คือเช่นกัน นะคะในเดือนนี้จะมีเรื่องทะเลาะ จุกจิกจู้จี้จุกจิกอะไรไม่รู้อะไรนิดอะไรหน่อยก็เอามาทะเลาะกันแต่เราก็คืนดีกันได้นะคะเพราะว่ารักคือการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะนะ นี่นะคะนะ ไพ่พวกนี้มาผสมกันหลายคนงง หลายคนคอมเมนต์มาเป็นภาษาอังกฤษอุ้ย พยายามแปลแต่แปลไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะนะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนนี้ของคนที่มีคู่แล้วก็ยังรักกันดีอยู่เล่นกับฟันปะทะกันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ส่วนเรื่องที่จะติดติงในหน้าไพ่นี้ อืม เรื่องสุขภาพ นะคะ เรื่องสุขภาพ New Normal นะคะ และก็เรื่องทะเลาะกันในเรื่องงานจนตบตีกันหัวล้างข้างแตกต้องไปเย็บโรงพยาบาล สอง เรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ ข้อกฎหมายต่างๆในเนื้องานที่เราทำอยู่เนี่ย ต้องแม่นต้องเป๊ะต้องรู้นะคะ และอันที่สามคือหัวหน้างานต้องระวังด้วยนะคะ เพราะเธอจะจ้ำจี้จ้ำไชคุณ จนคุณรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียไม่ไหว นะคะ ส่วนท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็สบายไป งานของตัวเอง เนาะสบายไป ไพ่เงินไม่ขึ้นเลย ไม่ได้หมายว่าคุณไม่มีเงินนะคะ เงินคุณได้เยอะอยู่แล้วนะคะ เดอะซันขึ้นอย่างนี้นะคะ นะ อืม ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ